สวัสดีเพื่อนๆ YouTube ทุกคนนะคะ วันนี้ค่ะเราก็อยู่กันที่ปานวิมานรีสอร์ทแอนด์สปานะคะ อยู่ที่จังหวัดเชียงใหม่ วันนี้เราจะมารีวิวห้องกันคร่าวๆเนาะ ห้องนี้นะคะก็จะมีเดินเข้ามานะคะ จะมี ที่เก็บรองเท้าแล้วก็จะมีรองเท้าแตะ ด้านขวามือก็จะเป็นตู้เสื้อผ้าค่ะ เราเข้ามาดูห้องน้ำกันก่อนไหม ห้องน้ำนะคะจะเป็นแบบนี้เลย มีอ่างนะคะ ก็ค่อนข้างใหญ่พอสมควรเลยนะคะ แล้วก็สามารถที่จะ เลื่อนนะคะ เปิดออกไป เจอบรรยากาศนะคะ ตรง ระเบียงได้ด้วยนะคะ บรรยากาศสดชื่นมากเลยค่ะ ภายในห้องนะคะมีกลิ่นแบบอโรมาด้วย มาดูทางนี้นะคะ ก็จะเป็นอ่างล้างหน้าทั่วๆไปเนาะ แล้วก็มีพวก ของใช้ให้เรานะคะ แล้วก็จะมีโซนนะคะ เป็น shower zone มี ชักโครก แล้วก็มีสระชำระให้เรานะคะ มาดูตู้เสื้อผ้าค่ะ น่ารักไม่แพ้กันนะคะ เขาจะมีนี่ค่ะ พิเศษเลย มีเป็นถุงอย่างนี้นะคะ ให้เราได้เอาไปใช้นะคะ เผื่อเราจะลงไปว่ายน้ำทำสปานะคะ <coughs> มีร่มด้วยค่ะ ซึ่งเป็นร่มแบบ ล้านนานะคะ มีชุด คลุมให้นะคะ เป็นแบบสไตล์ล้านนาสวยมากๆเลย ค่ะ เรามาดูโซนเตียงนอนนะคะ เตียงนอนก็ สบายๆนะคะ สไตล์สีขาวตัดกับหมอนลายปักดอกนะคะ ปักลายดอกนั่นเองนะคะ ซึ่งแบบ ดูสบายตาแล้วก็ที่นอนก็ค่อนข้างจะ โอเคเลย <laughs> มาดูตู้เย็นดีกว่าค่ะ ก็ทั่วไปนะคะน่าจะมี เป็นเครื่องดื่มน้ำเปล่าอะไรอย่างนี้ให้เรานะคะ แล้วก็มีเครื่องเสียงนะคะ ให้เราฟังเพลง มีโซนให้เรานั่งเล่นนะคะ ที่ถูกใจมากๆเลย โซนนี้นะคะ ซึ่งจะทำให้เรารู้สึก relax
ค่ะและนี่ก็คือบรรยากาศภายในรีสอร์ทนะคะ ก็จะมีมุมต่างๆที่สวยงามนะคะ จัดเตรียมไว้ให้เราไปนั่งถ่ายรูปเล่นนะคะ นอกจากนี้ค่ะตอนที่เรานะคะเช็คอินนะคะ เขายังต้อนรับเรานะคะเป็น welcome drink พร้อมกับอาหารว่างแบบบุฟเฟ่ต์อีกด้วยนะคะ นี่ก็คือบรรยากาศของห้องนะคะ และหลังจากนี้ค่ะเราก็ มา ตรงที่สระว่ายน้ำนั่นเองนะคะสระว่ายน้ำที่นี่กว้างมากๆเลยค่ะ จะมี สระ ใหญ่นะคะบริการสองส่วนด้วยกันนะคะ และนอกจากนี้ค่ะยังจะมีอ่างจากุซซี่นะคะ อุณหภูมิ 37 องศาเซลเซียส ให้เราไปแช่เล่นๆอีกด้วยนะคะ นี่ก็คือบรรยากาศนะคะ ตอนรับประทานอาหารช่วงดินเนอร์นั่นเองนะคะ อันนี้ก็ยามเช้าค่ะ ก่อนเราจะไปรับประทานอาหารเช้า บรรยากาศสวยงามมากๆเลยนะคะ เรียกได้ว่า ตกแต่งแบบว่าให้เราไปพักผ่อนอย่างแท้จริง อาหารของที่นั่นนะคะ ก็เรียกได้ว่ามีหลากหลายเลยค่ะ ไม่ว่าจะเป็น แบบ breakfast American breakfast นะคะ หรือว่าจะเป็นผลไม้สด เป็นคอนเฟลกนะคะ พวกซีเรียลต่างๆ ผลไม้เรียกได้ว่า เป็นรีสอร์ทนะคะ ที่มีอาหารเช้าที่หลากหลายเลยทีเดียว นี่นะคะ อาหารเช้าที่เราเลือกทาน นอกจากนี้ยังมีไข่กระทะ และก็แพนเค้กอีกด้วย ค่ะ หลังจากทานอาหารเช้า เก็บสัมภาระเสร็จแล้วนะคะ เราก็เตรียมตัวไปเช็คเอาท์กันค่ะ วันนี้เราก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ อย่าลืมกด Subscribe แล้วก็กดถูกใจให้ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ